25 ล้านนะครับ730,000นะครับ25 ล้านนะครับ730,000นะครับ ก็คือพูดง่ายๆนะครับ คนรวยๆเขาจะพูดกันว่า 25.7 ล้านบาทนะครับ 25 นะครับจุด7ล้านบาทตามนี้เลยนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญต้นแบบนะครับที่ก่อนที่จะผลิตนะครับเหรียญ2515 นะครับเป็นพศเดียวกันเลยนะครับ นี่ก็คือเหรียญต้นแบบนะครับ เชื่อกันว่านะครับมีประมาณ100เหรียญในประเทศไทยนะครับ แล้วก็นะครับไม่มีตัวยึกๆตรงนี้นะครับ ต่างกับตรงนี้ซึ่งมีตัวกระหนกยึกๆตรงนี้นะครับ ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่เอาเป็นว่านะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ UNC ก็ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่นะครับ แทบไม่กล้าแกะออกจากตลับเลยละครับ แทบไม่กล้านะครับ แกะออกจากตลับเลยนะครับ พระเศียรเล็กด้วยนะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ ส่วนเหรียญ2515 ทั่วไปก็จะเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ครุฑ2515 เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันตรงที่ว่า1นะครับ พระเศียรเล็กนะครับนะแล้วก็พระเศียรใหญ่เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น 25 ล้านนะครับ730,000ด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วเลยนะครับเพื่อนโอกาสทำกำไรนะครับเป็น 50 ล้านก็มีนะครับ